สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Love4U 4 คู่รักสุดเลิฟรายการที่จะมาเปิดมุมมองของคุณผู้ชมในเรื่องของความรัก และการใช้ชีวิตคู่ของ 4 คู่ดารา 4 สไตล์ค่ะ และวันนี้นะคะเป็นเทปแรกของรายการของเราค่ะ ซึ่งรายการของเรานะคะจะออกอากาศทางช่อง True4U แห่งนี้ตลอดเดือนแห่งความรักนี้เลยล่ะค่ะ และวันนี้นะคะบรรยากาศแบบนี้แน่นอนค่ะโบอยู่ที่ร้าน True Coffee นะคะ เพราะว่าแขกรับเชิญคู่แรกของเรารอโบอยู่ที่นี่ค่ะ แต่ว่าคู่แรกจะเป็นใครนั้น คุณผู้ชมตามโบไปดูกันเลยค่ะ นี่ไงคะคุณผู้ชมแขกรับเชิญสุดเลิฟคู่แรกของเราแหมนั่งกระหนุงกระหนิงกระตุงกระติงน่าอิจฉาตาร้อนเหลือเกิน เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยนะคะ ว่าเคล็ดลับการใช้ชีวิตคู่แล้วก็มุมมองในความรักของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง ถึงได้เป็นคู่ที่ทุกคนอิจฉาตาร้อนแบบนี้ ไปพบกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่โด่งพี่ออม
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีน้องโบครับ สวัสดีครับโอ้โห
อิจฉาเหลือเกิน
แหมเธอจะอิจฉาทำไมเธอก็เพิ่งแต่ง
ก็ไม่ได้พามาด้วยอย่างนี้นั่งกระหนุงกระหนิงกระหนุงกระหนิงกันนี้
นั่นน่ะสิ อ๋อ นั่งเนี่ยครับ นั่งแลกแหวนกัน
<laughs>
จะแอบแฮปไปจำนำ
นั่นไงไม่ใช่ละแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมกันหน่อยค่ะ
โอ้โห ครับ
แล้วก็ผลงานล่าสุดนี้มีอะไรบ้างคะ
ได้ ค่ะ สวัสดีค่ะ ออมพศรนะคะ ตอนนี้ก็เป็นพิธีกรอยู่ที่ช่อง True Insight นะคะ True Vision ช่อง 3 ค่ะ รายการ Room Service News ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มครึ่ง
ใช่แล้วครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็คุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดีนะครับ น้องโด่ง AF3 นะครับโอ้โห
น้อง
น้องโด่งน้องโด่งยังกล้า
ปีนี้ AF11 แล้วนะ แต่เราก็ยัง
เป็นรุ่นดึกดำบรรพ์น่ะ
ถึงแม้ จะเป็นรุ่นพี่นะ แต่หัวใจยังเด็กอยู่ครับผม
จ้า
น่าได้น่าได้ ใช่นี่จะบอกว่าดูเป็นคู่รักที่แบบหวานแหววแล้วดูเป็นคู่ที่ดูเด็กมากอ่ะเป็นมายังไงคะถึงได้เป็นกลายเป็นคู่ที่ทุกคนอิจฉานะแล้วน่ารักมากคือเจอกันยังไง
เจอกันที่ True เนี่ยแหละค่ะ
อืม
ก็คือมาทำงานช่อง
อืม
True Music ด้วยกัน ตอนนั้นเป็นพิธีกรคู่กัน
ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ ก็คือเจอหน้ากันทุกวันน่ะ เจอกันจนแบบสนิทกัน
แล้วมาปิ๊งกันได้ไงคะพี่โด่งมาจีบพี่ออมยังไงอะคะ
ผมว่าคู่เรานี้มันเริ่มต้นต้องเรียกว่าโชคชะตาก่อนเลยนะ เพราะผมเนี่ยเหมือนข้ามน้ำข้ามทะเลเลยนะครับ เดินข้ามน้ำข้ามมาจากอีสานเลยนะ เพราะพี่โด่งจริงๆเราไม่ใช่คนกทม
ค่ะ
แต่เจ้าคุณออมเองเนี่ยเขาอยู่สีลมเป็นคนกรุงเทพซึ่งห่างกันแบบพันกว่ากิโลอ่ะ
คนเมืองมาก
คนเมืองมากแม่เขายังบอกเลยโอ้โหลูกฉันทำไมถึงได้ลูกเขยเป็นคนอีสานขนาดนี้ แต่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาผมว่ามันเป็นโชคชะตาที่เราได้มาทำงานด้วยกัน แล้วก็มาเจอเขาตอนจัดรายการ ตอนแรกก็ไม่ได้ปิ๊งปังอะไรกันหรอกครับ เพราะนึกว่าเขาเนี่ยเป็นทอม
อ้าวเว้ย
เพราะพี่ออมตอนแรกเขาจะดูห้าวๆหน่อยส่วนพี่อ่อมเองเนี่ยตอนแรกไม่ได้ชอบพี่โด่งเลยนะ
ใช
เพราะพี่ออมคิดว่าผมเป็นตุ๊ดครับผม
นั่นไงเดี๋ยวนะ ผู้ชายนึกว่าผู้หญิงเป็นทอมผู้หญิงนึกว่าผู้ชายเป็นตุ๊ด
เออ ใช
ใช่
่
ก็ดีไงก็เหมือนเพศชายกับเพศหญิงมารวมกัน
เออก็ดี คอสกันเลยอย่างนี้
เออ
อ่ะแล้วสุดท้ายเรามาประทับใจเขาตอนไหนคะเหมือนอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่รู้สึกว่าแบบคนนี้แหละใช่แล้ว
ก็หลังจาก ถ้าถาม ถ้าเกิดเป็นความรู้สึกของโด่งนะครับเราพอเราได้ทำงานร่วมกับเขาเนี่ยมันรู้สึกซึมซับไปเรื่อยๆเริ่มแรกเนี่ยเริ่มหลงรักทางด้านการความเก่งของเขาก่อน
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นมาพอซึมซับพอเห็นการทำงานของเขาแล้วได้ใกล้ชิดกันเรื่อยๆเนี่ยพี่โด่งยังงงเลยว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากอยู่ด้วยแล้วทำให้ผมรู้สึกว่า มันมีความสุขอ่ะ
นี่เหมือนค่อยๆเคลิ้มค่อยๆเคลิ้มไปเรื่อยๆเลยนะ
มันใช่มันไม่ได้แบบเริ่มรักเลยนะแต่มันแบบซึมซับซึมซับแล้วเฮ้ยคนนี้อยู่ด้วยแล้วมีความสุขแล้วเขา
เออ เออ
แคร์คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบหลงรักโดยที่ผมเองไม่รู้ตัวเลยครับ
โอ้ยเหมือนรักกันที่แบบนิสัยจิตใจอะไรเงี้ยนะแล้วพี่ออมล่ะคะทำไมแบบถึงเห็นความดีของทำยังไงถึงมาเห็นความดีของพี่
อืม อืมอืม
ก็คงคล้ายๆกันเหมือนว่าช่วงแรกๆเราก็ยังไม่ได้ประทับใจอะไรมากเพราะอย่างที่บอกก็คือคิดว่าเขาไม่ใช่ชายแท้
โด่ง
<laughs> คือถามใครทุกคนก็บอกว่าเป็นเกย์เป็นตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปยุ่งนะอะไรเงี้ยคือโดนแกล้งตลอดเงี้ยค่ะแต่ว่า
นี่ไง โอ้
ค่ะ
พอแบบได้สนิทกันได้คุยกันมันคุยกันทุกวันเงี้ยเพราะทำงานด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยเราก็
อืม
ค่ะ
เริ่มแบบเห็นนิสัยอะไรหลายๆอย่างของเขาแบบเขาเป็นคนตลกอารมณ์ดีแล้วเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดีมากซึ่ง
อืมอืม
ตรงนี้จะค่อนข้างแบบตรงข้ามกับออมก็คือออมเป็นคนใจร้อนเขาเป็นคน
ค่ะ
อืม
ใจเย็นมากแล้วแบบเวลาที่เราคุยกันบางทีแบบบางเรื่องเนี่ยที่ออมรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบเครียดมากไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
พอคุยกับเขาปุ๊บคือบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ได้สาระอะไรหรอกนะคะเขาอาจจะไม่ได้แนะนำอะไร
อืมอืม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ที่แบบว่าเป็นกิจจะแต่ว่ามันทำให้เราอารมณ์ดีแล้วแบบมันใจเย็นขึ้นมันแบบ happy
อืม
แล้ว
อื
1 ปีนะครับกว่าที่เราจะชนะใจทางฝั่งของเจ้าสาวหรือฝั่งออมได้เนี่ย
ม อืม
ต้องชนะใจพ่อแม่พี่น้องเขาทีละคนเลยนะ
ทีละคน
เฮ้ย
คือ
เลยเหมือนเป็น checklist เลยว่า
วางแผน ใช่ใช่ต้องวางแผน
อืม
ยังไงคะยังไงคะ
นะ ดิฉันต้องช่วย
คือต้องมีทั้งคุณออมช่วยแล้วผมต้อง list เป็นตำราเลยนะตำราชนะใจพัชรสรวุฒิ
เอ้ยอันนี้สำคัญ
เขียนหนังสือเลยนะอย่าง
เออ
อันนี้สำคัญเพราะอะไรคือเราต้องมีกลยุทธ์
เงี้ย
อื
<laughs> แต่ละรู้หมดเลย
ม ครับ
คือเหมือนแบบเราจะรู้ว่าเอ้ยเราควรจะเข้าหาใครก่อน
ค่ะ
อืม
ถ้าคนนี้โอเคคนนี้ก็อาจจะโอเคตามอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่
อืม
ใครที่เข้าหาง่ายที่สุดอย่างตอนแรกน้องออมก็ไม่ชอบเขาสักคนน้องออมมีน้อง3
า อืม
คนไง
ค่ะ
ก็ต้องอ่ะเริ่ม
พี่โด่งพี่โด่งต้องพิจารณาตัวแล้วคือทางบ้านเขาไม่มีใครชอบพี่โด่งเลยสักคนน่ะ
ครับ ใช่ครับ คือเขาจะชอบคิดว่าผมเนี่ยมาหลอกลูกสาวเขาหรือเปล่าคิดว่า
เอ ออย่าง
เออ
ผมเนี่ยเป็นคนเล่นๆพอเป็นคนเล่นๆ
นั้นไง
เออ
เลยคิดว่าโด่งอ่ะไม่จริงจัง
ขั้นต่อไปคือการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน เฮ้ยมันน่ารักมากคือทำไมแบบชีวิตนี้ผู้หญิงเราอย่างเงี้ยต้องการการขอแต่งงานแบบนี้เลย
อืม
ขอบคุณค่ะ
เล่าสิคะว่ายังไงบ้างคือเห็นแล้วแบบยังน้ำตาคลอเลยจริงๆจริง
ก็อันนี้จริงๆแล้วผมก็อยากจะทำอะไรที่มันเป็นพิเศษหน่อยปกติเราก็ทำอะไรให้เขาเป็นพิเศษแล้วแต่ขอแต่งงานอ่ะมันเป็นอะไรครั้งเดียวในชีวิตของผู้หญิงถ้าเกิดเธอจะไม่เปลี่ยนแฟนใหม่ถูกไหมมันต้องเป็นอะไร
ค่ะ
มันต้อง
เธออย่าทำให้ฉันเปลี่ยนสิตึง
หรือว่ามันเป็นอะไรที่เราเนี่ยก็จะไปขอผู้หญิงที่เรารักคนเดียวของเราที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยมันก็เลยอยากจะทำอะไรที่เซอร์ไพรส์พิเศษสุดๆและสิ่งหนึ่งที่ผมรู้ก็คือเจ้าสาวผมเนี่ยชอบหมีมาก
อืม อืม
คือเขาเป็นคนที่รักหมีชอบหมีตุ๊กตาหมีนี่เต็มบ้านนะแล้วผมเนี่ยรู้ว่าเจ้าสาวผมชอบหมีมากก็เลยวางแผนกันเลยแผนนี้ต้องคิดเป็นแผนการใหญ่เลยน้องโบนะหนึ่งอ่ะจะต้องเรียกเพื่อนมาช่วยแต่งมาสคอตเป็นหมีก็โทรเช่าชุดมาสคอตอะไรเลยที่จะทำเซอร์ไพรส์ในวัน
ค่ะ อืม
ในรายการสดเขาเลยเสร็จปั๊บพอได้มาสคอตพอได้เพื่อนเสร็จแล้วคุณผู้ชมครับอีกปัญหาหนึ่งที่เป็นอุปสรรคคือ
ใช่ คือ
เราจะไปเซอร์ไพรส์ในรายการที่เขาอ่านข่าวอยู่แล้วรายการ
ซึ่งเป็นรายการสด
โสด
ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเฮ้ยจะดีไหมจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่างานนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วย ต้องขอบคุณพี่อ้อยครับแล้วก็ขอบคุณพี่บอยอรรถพลณบางช้างมาก
โอ้นี่คือระดับผู้ใหญ่เลยนะ
ที่ให้ ระดับผู้ใหญ่เลยนี่เราโทรไปคุยพี่อ้อยพี่อ้อยครับผมขอเซอร์ไพรส์ภรรยาขอเซอร์ไพรส์ว่าที่เจ้าสาวผมได้ไหมผู้ใหญ่เขาให้เวลามาวันนั้นก็เลยเตรียมการเลยแต่งมาสคอตแล้วเตรียมเค้กเพราะมันเป็นเซอร์ไพรส์แบบซ้อนไงวันนั้นเป็นวันเกิดของเขา
อืม
ใช่อีกวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นจะเป็นวัน
อ่า
คือจะเป็นวันเกิดของเขาทีนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าไปเซอร์ไพรส์ปั๊บเขาก็คงคิดว่าเรามาเซอร์ไพรส์วันเกิดแต่เราซ้อนด้วยการใส่มาสคอตแล้วถอดหัวหมีออกมาแล้วขอแต่งงานคือผมจำได้เลยวันนั้นผมตะโกนผ่านไอตัวมาสคอตหมีว่าออมมี่แต่งงานกันนะครับ
เกิด
เนี่ยถึงนี่ก็เลยแบบรู้ว่าเป็นพี่โด
โอ้ยแล้วตอนนั้นรู้สึกไงคือเขาได้ยินคำนี้ว่าแบบเฮ้ยหูฝาดเปล่าหรือแบบเอ๊ะได้ยินชัดไหมหรือมันความรู้สึกมันเป็นยังไงคะตอนนั้น
เออ ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกพูดจริงคือช็อกอะแบบ
อืมอืม
หืมแล้วเขาก็แล้วแต่ปุ๊บเขาถึงพูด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 แล้วก็เหมือนค่อยๆใจเย็นลงแล้วอ๋ออ๋อโอเคเออแต่งแต่งแต่งดิ
เฮ้ยน่ารักเราร้องไห้ไหมคือหลังจากนั้นคืออ๋อแบบว่า
ร้องร้องไห้
มันเป็น moment ที่แบบผู้หญิงเนาะแบบในชีวิ่ตผู้หญิงมันน่ารักเหมือนในหนังอะ
ใช เออ คือร้องไห้ด้วยแล้วก็เขินด้วยแล้วเหมือนอีกใจนึงก็เหมือนกับกำลังพะวงว่าแล้วฉันจะจบรายการยังไง
ทำงานอยู่
ประเด็นคือฉันจะจบรายการยังไงเพราะพิธีกรคู่ฉันตอนนั้นคุณคิวนางก็
<laughs> ค่ะ
อึ้ง
ช็อกเหมือนกัน
เอานางก็ไม่รู้เรื่อง
นางรู้แต่เหมือนนางก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันไงฉันก็อุ๊ยเราต้องมาช่วยกันปิดรายการก่อนไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ เออเออแล้วสุดท้ายก็ปิดด้วยดีจบด้วย
เลยแบบเนี้ย เออ ใช
ใช่ก็ด้ว่ยมีทั้งเค้กด้วยก็จะมีทั้งตัวหมีตัวเพนกวินซึ่งให้
ดี
เออ
เพื่อนๆกันนี่แหละไปแล้วก็
เพื่อนเราหมดเลย
Happy Birthday เขาด้วยแล้วเวลาตอนแรกจากที่ผู้ใหญ่ให้2 นาทีผู้ใหญ่ให้ทั้งรายการเลยนะช่วง
ยาวเลย
โอ้
ท้ายอ่ะ
<laughs> จบท้ายยาวเลย
ถือว่าผู้ใหญ่ใจดีมากนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีมาก
ใช่ ใช่ก็เลยเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานวันนั้นได้สำเร็จ
เป็น moment สำคัญในชีวิตเออ
เออ พอแต่งแล้วเป็นยังไงบ้างคะการใช้ชีวิตคู่นี่เราต้องปรับตัวเข้าหากันยังไงหรือว่าแบบว่า
อืม
อืม
มีอะไรที่เราไม่รู้มาก่อนก่อนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อ มีคือจริงๆเอาว่าเรื่องนิสัยข้อดีข้อเสียเนี่ยเรารู้หมดละ
อืม
อือหือ
เพราะว่าเราคบกันนานก่อนที่จะแต่งงานกันก็คบกันแบบ6 ปีได้เนาะเออ 6-7 ปี
6 ปีใช่ครับก็เรียนรู้กันเยอะเลยนะ6 ปีอืม
เออเราค่อนข้างจะรู้ข้อดีข้อเสียของเขามาอยู่แล้วว่าเป็นอะไรบ้างแต่สิ่งที่บางอย่างที่เราไม่รู้อย่างที่น้องโบบอกคือเรื่องของพฤติกรรมมากกว่า
อืม
ที่มันจะแบบหืม อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเช่น
อย่างพฤติกรรมที่แบบความเป็นระเบียบของเขาที่เราก็แบบไม่รู้เพราะว่าอย่างเห็นเขาในรถอย่างเงี้ยเขาจะแบบมีกระดาษทิชชู่กินข้าวอะไร
อืม
อ่า
ทิ้งขยะอยู่นั่นก็แบบไม่ได้คิดว่าจะเจ้าระเบียบไงแต่ปรากฏว่าพอไปอยู่บ้านเดียวกันปุ๊บของทุกอย่างที่แบบอยู่ในเก๊ะอะไรอย่างเงี้ยหนังสือที่วางแบบจะต้องแบบ
อ่า อ่า เป๊ะเป๊ะ
เรียงจาก เล่มใหญ่สุดไปเล็กสุดขอบต้องพอดีนู่นนี่นั่น
จริงดิ
แล้วอะไรถ้าเกิดหายไปในห้องผมรู้เลยนะแปรงสีฟันเนี่ยใครมาหยิบหรือมาจับหรือยาสีฟันหายไปหลอดนึง
รู้หมด ย้ายที่อะไรเนี่ยรู้หมดแล้ว
รู้หมด
รู้หมด
คือแบบบางทีอย่างเงี้ยอ่ะมันจะมีเก๊ะสองเก๊ะใช่ป่ะเก๊ะวางครีมอันนี้ออมนี่คือเก๊ะวางครีมอันนี้คือเก๊ะวางอุปกรณ์กรรไกรตัดเล็บนู่นนี่นั่น
อ่า
ห้ามปนกันนะ
ห้ามเอาไปวางที่อื่น
ใช่ แล้วถ้าวันไหนบางวันออมคือแบบหยิบกรรไกรมาตัดเล็บเสร็จปุ๊บอ่ะออมก็แบบเอ้ย
อืม ไปวางที่อื่น
ไปเผลอไว้ในเก๊ะครีมถ้านางมาเปิดเจอนางก็จะแบบทำไมถึงเอากรรไกรตัดเล็บมาวางไว้ในเก๊ะครีม
อ่า
ทำไมวางไม่ได้หรอมันก็วางได้ไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยแต่
แล้วมันจะมีกรรไกรสำหรับห้องนั่งเล่นกับกรรไกรสำหรับห้องครัว
อันนี้
เออ
ห้าม
ก็เหมือน
เออเออ
มาสลับกันเลยนะเพราะว่า
กัน
อืม
กรรไกรห้องครัวเอาไว้ตัดซองอาหารแต่กรรไกรสำหรับห้องนั่งเล่นเนี่ยจะเอาไว้ตัดแบบ
เออเออเออ ตัดพัสดุอะไรก็ได
พัสดุกระดา
อันนี้
้อ่
ษ
สีแดงอันนี้
า
สีส้ม
สีน้ำเงินอันนี้สีนี้สีนี้
คือไม่ได้เลยคือพี่โด่งอ่ะจะเป็นคนแบบจำรายละเอียดในห้องที่ตัวเองนอนได้
เออ organize มาก
แต่เขาเป็นคนที่ไม่ได้เขาดุไม่เป็นไงเวลาเขาจะเอาไม่ทำไมถึงเอานี่ไปวางนี่เราก็จะขำแล้วบางทีเราก็ชอบแกล้ง
แล้วก็หยิบ แล้วก็ไปหยิบเอาไปเก็บเอง
สลับ
คือดูเป็นคู่ที่ไม่ค่อยทะเลาะกันเลยเนาะ
แอก ทะเลาะกันน้อยมากอันนี้พูดจริงๆอัน
เออดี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 
อืม
นี้รู้สึกว่าโชคดีเพราะว่าแบบเหมือนเราปรับจูนกันมาเยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องที่เราก็คือเรื่องชักโครกครับผม
ทำไมอะลืมเอาฝาลงเลยเหรอ
ไม่อะไรประมาณนั้น
ลืมเอาฝาลง
แต่อะไรเงี้ยเราก็ไม่คุ้น
ค่ะ
เราเป็นคนไม่ชอบห้องน้ำเปียก
ชิน
เออไม่มีใครชอบไม่มีใคร
อืม
ไม่
ชอบ
เอาโบก็ไม่ชอบห้องน้ำเปียกครับ
ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่รู้นี่พี่หลงห้องน้ำเปียกกระจุยเลยนะ
โบ อันนี้คอมโบนะคะคือเปียกไม่ใช่แค่ชักโครกนะคะ
อ่าฮะ
พื้นเปียกกระจก
พื้น
อืม
เปียกสาดทุกอย่าง คือก่อนแต่งงานเขาเป็นคนอาบน้ำขัน
อ๋อ พออ่านฝักบัวเลยอ่านไม่เป็นอ่านไม่เป็น
เดี๋ยว อาบ ไม่เพราะว่า
นี่
เนี่ยเหรอ
อยู่ภาคอีสานเนี่ยที่บ้านนอกเนี่ยผมก็อาบน้ำเป็นขันไงเออ
ฉันขอเมา นางอาบตรง
พอมาเข้าเมืองกรุง
แล้วมันชินเออ
ก็เลยอ่านฝักบัวไม่เป็น
คือนางจะต้องมีถังน้ำแล้ว
ครับ
เออ
ก็อาบขัน
ฝักบัวมันไม่สะอาดความรู้สึกพี่โหน่งอ่ะ
ทีนี้พออ่านฝักบัวก็เลยกระจุยกระจายเละเทะไปหมด
โอ้โห
กระจุยกระจุย
เลย
เละเทะไปหมดแล้วเวลาเราเลยต้องแบบแก้ปัญหาด้วยการขออาบน้ำก่อนทุกวัน
แต่ก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ก็ปรับ
อืมอืม
ทุกวันนี้ก็
กัน
อืม
เราก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆว่าภรรยาชอบอะไรภรรยาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่
อืม
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเราคุยกันนะมันก็จะไม่กลายเป็นเรื่องใหญ่แต่ถ้าเกิดเรื่องเนี้ยเราเห็นว่ามันเล็กๆแต่เราสะสมหลายๆเรื่องเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบทะเลาะกันวันหลังได้
ถูก
ใช่ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยนะคะโดยเฉพาะสำหรับคู่อื่นๆนะที่อยากจะเอาไปปฏิบัติตามแล้วก็บอกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักดูแบบว่าประนีประนอมกันแล้วก็คอยหาทางออกไม่ว่าสมมติมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอะไรก็หาทางออกได้เพราะว่าคุยกันเข้าใจ
อืม
จริงจริง
กัน นะคะและนั่นก็เป็นมุมมองดีๆเกี่ยวกับความรักแล้วก็การใช้ชีวิตคู่ของสองคนนี้ค่ะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมพี่ๆทั้งสองคนนะคะก็จะมาสอนเรากับการ DIY ของขวัญสำหรับวันวาเลนไทน์นี้พิเศษให้กับคนรักค่ะแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นติดตามได้ในช่วงหน้าเลยค่ะ
ซูเปอร์ดองกี้เนี่ยจะมีความสามารถก็คือวิ่งเร็วมาก
อืม
ฉะนั้นเวลาถ้าเกิดมีปัญหาหรือว่าใคร
เออ
มีเจอพวกผู้ก่อการร้ายนะซูเปอร์ดองกี้เนี่ย
พี่โดงคะ
จะวิ่งเข้าไปช่วยเหลือ
พี่โดงคะพี่โดงคะ
ครับผม
ทำอะไรคะ
อุ๊ยตอนนี้กำลังว่างๆเนี่ยต้องฝึกเล่านิทานให้คุณลูกสาวฟัง
อ๋อก็เลยแบบว่าเป็นเสียงเป็น daddy โด่ง
อ๋อใช่ เพราะเวลาคุยกับลูกสาวต้องมีโทนให้เด็กๆเขาแบบตื่นเต้นนิดนึง
อ๋อ ตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ
อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ถ้าสิ้นเดือนมกราก็7 เดือนพอดี
7 เดือนโอ้ก็กำลังจะคลอดแล้วเนอะมีกำหนดคลอดเมื่อไหร่คะ
ใช่ ใช่แล้ว กำหนดคลอดตอนนี้คุณหมอบอกว่าถ้าครบ40 สัปดาห์ประมาณเมษาแต่ว่าก็ลุ้นอยู่ว่าจะก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยากจะคลอดเองไง
บอกได้ไหมว่าเป็นน้องชายหรือน้องสาว
ลูกสาวค่ะลูกสาว
อ๋อเป็นลูกสาวโอ้ย
ลูกสาว
ใจ
น่า
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ป๊าป๊า
เดี๋ยวก่อนนะคือนึกออกมาจากพ่อแม่สองคนนี้แล้วลูกสาวออกมาจะต้องบ้องแบวน่ารักแบบว่าต้องแบบแบวแบวแน่ๆคือต้องออกมาน่า
ครับ โอ้โห สาธุ
เออ
รักแน่ๆมารายการเราทั้งทีนะต้องมีของพิเศษพิเศษมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนนะคะกับการสอนทำ DIY เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ เป็นอะไรคะพี่โด่ง
อ๋อ
ทำอะไรครับพี่ออมครับ
วันนี้เราจะมาทำคอลลาจกันเออแบบประดิษฐ์นู่นนี่นั่นนิดหน่อย
โอเค
เราชอบแกะแกะแปะแปะอยู่แล้วนะเนี่ยอยู่ที่ห่น้าต่างตรงห้องนอนนะโอ้ยอยู่ที่หน้าต่างตรงห้องทำงานโอ้เขาแกะอะไรแปะเต็ม
ใช่ใช
จริงเหรอ
หน้าต่างหมดเลย
ใช่ใช่เป็นคนชอบ
ก็เลยเหมาะ
แปะรูป
มาก กับการทำคอลลาจ
ได้
ถ้าอย่างนั้นเราไปทำกันเลยค่ะ
โอ้โหต้องบอกเลยนะครับขั้นตอนในการทำก็ไม่ยากด้วยเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยก็เราสามารถหาได้อยู่แล้วกรรไกรเทปกาวนะครับรวมไปถึงรูปภาพเนี่ยบอกเลยเดี๋ยวนี้มันทันสมัยก็สามารถหาปริ้นเอาในอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือว่าถ้าเกิดใครนะครับมีนิตยสารสวยๆมีรูปสวยๆเราก็ตัดเอาจากหนังสือพิมพ์นิตยสารมาใช้ได้เลย
อืม ค่ะ
ใช
ค่ะ
เนี่ยอย่างรูปนี้เราก็เลือกรูปตอนที่เราไปถ่ายพรีเวด
่ แล้วก็เลือกมา
โอ้นี่คือพี่โด่งกับพี่ออม่
ดิ้งกัน อ๋อ ใช นี่
เออใช่จริงด้วยเฮ้ยตอนแรกนึกว่าคือเมื่อกี้ตอนแรกเห็นยังพูดกับทีมงานน่าจะเอารูปพี่โด่งพี่ออมมาเนอะนี่คือนึกว่าเป็นนางแบบในแบบนึกคือนึกว่าเอาจริงๆ
จริงหรือเปล่า
รัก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 
นึกว่าเอามาจากไหนก็เมื่อกี้โบพูดอยู่โบน่าจะเอารูปเป็นรูปพี่โด่งพี่ออมมาแทน
เพราะว่านี่เป็นถ่ายตอนพรีเวดดิ้งเลยก็เลยเลือกรูปนี้มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตัด
อ่ะ เออน่ารัก ค่ะ
เราต้องเลือกรูปก่อนเอามี่เลือกรูปนี้เสร็จปั๊บนี่พื้น
อ่ะ
background เราใช้เป็นอันนี้
งั้นตัดเลยนะ
มี่ตัดเลยเดี๋ยวพี่ลงจะหารูปให้
โบตัดกุหลาบ
ไม่ยากครับก็สามารถทำกันได้นะครับน้องๆก็สามารถทำได้ใครที่อยากจะทำเป็นของขวัญวันแบบวันวาเลนไทน์นะครับถือว่าเป็นอะไรที่เราทำด้วยมือของเราเองเนี่ยของจะมีมูล่ค่ามาก
ใช
ไม่ต้องไป ซื้อของแพงๆนะครับบางคนต้องแบบเก็บตังค์ซื้อหรือบางคนต้องใช้ตังค์ในการซื้อของขวัญวันวาเลนไทน์แพงๆจริงๆเนี่ยแค่รูปภาพแค่กระดาษผมว่าก็โอเคละ
ใช่ทำด้วยใจของที่ทำด้วยใจคนรับยังไงก็
อืม ใช่ลองดูครับ
ใช่ปกติวาเลนไทน์เราก็แบบตั้งกฎไว้อยู่แล้วคู่เราว่าแบบไม่ซื้อของ อ๋อเหรอ ใช่เพราะว่าปกติมันก็จะมีวันเกิดมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงก็เลยแบบเอ้ยวาเลนไทน์เนี่ยเอาของแบบที่เราทำด้วยมือดีกว่าทำเอง
ไม่ก็
ใส่ส่ง
นี่ตัดออกมาแล้วครับก็จะเป็นอย่างนี้
ทำแบบนี้นะแบบไม่ใช่แค่เฉพาะวันวาเลนไทน์นะอย่างวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้แล้วก็ไม่ใช่แค่แฟนจะแบบว่าให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องไม่กี่คนนี่ไงประหยัดก็ทำแบบนี้ทำด้วยใจแล้วก็มี
อ๋อ
ใส่กรอบอย่างนี้
คุณค่าทางใจ
ประหยัดไม่แพง
นี่ช่วยตัดดอกไม้ออกมาอีกนะครับ ทำไม่ได้แล้วผมคิดว่าไอ้การทำเนี้ยมันทำแบบคนเดียวก็ได้สบายๆนะครับแล้วก็เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ให้เขาเห็นความตั้งใจของเรา
เสร็จแล้ว
และก็จะออกมาเป็น ความงดงามของ ความงดงามของศิลปะที่เราได้ก่อสร้างขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห
ด้วยเกมรักวัดเลิฟค่ะ
เกมรักวัดเลิฟ
วัดเลิฟเลยอยากจะให้ทั้งสองคนนะ วาดรูป ของอีกฝ่าย ว่าในสายตาเราเนี่ยเขาเป็นยังไง วาดมาเลย
วาดรูปของอีกฝ่ายหนึ่งวาดอะไรก็ได้เหรอ
ใช่วาดอะไรก็ได้ที่อยากจะวาดอันนั้นหัวเราะแบบนี้
แกต้องวาดจะเป็นซูเปอร์ไซย่าอีกแน่เลยอะ
เฮ้ย เรารู้ได้ไงวะ
พี่โด่งชอบวาดซูเปอร์ไซย่า
เธอ อะไรเนี่ยออมมี่ไงก็เป็นออมมี่
ให้เวลาอีก5 วินาทีนะคะ นับถอยหลังนะ
ครับ
5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วนะคะ
เย้
เอาล่ะเราจะมาดูกันว่าในสายตาพี่โด่งพี่ออมจะเป็นยังไงแล้วก็ในสายตาพี่ออมเนี่ยพี่โด่งจะเป็นยังไงนะคะเปิดพร้อมกันเลยนะนับ1
โอเคครับ
3 1 2 3ไปเลยค่ะ
เย้ ว้า
นี่อะไร โอ้ยโอ้นี่น่ารั
อ๋อมีตัวเองมาด้วยเป็นดองกี้
ก
อ่า
ทำไมถึงเป็นดองกี้ล่ะโด่งดองกี้
อ๋อถ้าในความหมายที่ผมเข้าใจคือภรรยาผมจะชอบว่าผมโง่ <laughs> โง่เหมือนลา
ไม่มันเริ่มมาจากตอนนั้นที่จัดรายการด้วยกันแล้วเขาจะชอบเรียกตัวเองว่าผมเป็น
ค่ะ
MC ดอง เราก็แบบว่าดองอะไรจ๊ะดองกี้หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
แบบเป็นลาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเวลาเราแซวอะไรเขาบางทีเราพูดอะไรเขาจะแบบงงๆไงไม่ค่อยรู้เพราะแบบตอนนั้นเขามาต่างจังหวัดใช่ป่ะแล้วเวลาเราพูดถึงอะไรเงี้ย
จากอันนี้ อืม
ร้านอาหารอะไรที่มันเทรนด์น่ะ
ร้านอาหาร นัดเจอกันทองหล่อทองหล่ออยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ก็จะแซวเขาอะไรเงี้ยเมื่อ
เอาไปไม่เป็น
6-7 ปีที่แล้วอ่ะ
เออก็เลยว่าเป็นดองกี้อ่า
ใช่ ใช่แต่ในสายตาพี่โด่งเนี่ยก็ เราก็คือสองคนนั่นแหละครับแล้วก็พี่ออมเนี่ย เขาจะเป็นพวกชอบไว้หน้าม้าทั้งตระกูล
อื
เออ
ม
เวลาที่วาดรูปเขาก็เลยจะต้องออกมาเป็นแบบทรงผมบ๊อบๆเป็นหน้าม้า
นี่วันนี้ยังดีนะคะว่าเราออกมาเป็นผู้หญิงนะคะปกตินางจะว่าฉันเป็นเวอร์ชันนี้
เออต้องมีหน้ามานิดนึง
ใช่
ทำไมอ่ะเพราะว่าได้อยู่อย่างเดียวอะไรเงี้ยเหรอ
นี่เขาวาดหน้าเป็นผู้หญิงไงแล้ว
เออ
ในความรู้สึกของผมอ่ะถ้านึกถึงออมอ่ะก็ต้องนึกถึงผมครับผม
คือไปไหนไปด้วยกันเป็นพ่วก
ใช มันก็เลยจะต้องมีหน้าพี่โด่งอ่ะติดสอยห้อยตามไปกับรูปพี่ออมทุกรูป
โอ้ ยน่ารัก
ประมาณนี้
ก่อนจากกันวันนี้นะคะอยากให้พี่ๆทั้งสองคนนะคะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะเรื่องของการใช้ชีวิตคู่แล้วก็มีอะไรแนะนำสำหรับใครที่อาจจะเพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆอาจจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเราอะไรแบบนี้ลองฝากเลยค่ะ
ครับ
เอาว่าการใช้ชีวิตคู่มันสำคัญในเรื่องของการยอมรับข้อดีข้อเสียซึ่งกันและกันนะคะคือจริงๆแล้วคนเราทุกคนเนี่ยมีทั้งสองอย่างเหมือนกันไอ้เรื่องข้อดีเนี่ยรับง่ายอยู่แล้วคือใครๆก็รับได้แต่เรื่องของข้อเสียเนี่ยออมอยากจะให้รู้สึกว่าอยากให้ทั้งทุกคู่เนี่ยนะคะ
อืม
รู้จักที่จะเรียนรู้แล้วก็ยอมรับให้ได้
ก็ของพี่โด่งก็คงคล้ายๆกันครับแต่อยากให้พูดคุยกันมากๆมีเรื่องอะไรที่เราแบบไม่เข้าใจกันหรือบางทีอาจจะทะเลาะกันเนี่ยบางทีเราก็ต้องรู้จักพูดแบบขอโทษก่อนหรือบางทีเราต้องรู้จักที่จะแบบยอมกันบ้าง
ถือว่าเป็นคู่ที่ประนีประนอมกันแล้วก็หวานกันมากๆแล้วก็รู้จักการใช้ชีวิตคู่ได้เป็นอย่างดีเลยนะก็ขอบคุณพี่ออมกับพี่โด่งมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาร่วมสนุกแล้วก็มาเป็นสีสันให้กับรายการของเราแถมยังมีข้อคิดดีๆให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับ Love4U 4 คู่รักสุดเลิฟเทปแรกของเราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้ข้อคิดดีๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่แล้วก็มุมมองความรักของคู่พี่โด่งพี่ออมไปนะคะและสัปดาห์หน้านะคะเรายังมีแขกรับเชิญมาอีกหนึ่งคู่ค่ะแต่แหมวันนี้เห็นคู่รักสุดเลิฟของเรานะคะมานั่งตีจูจีกันนะ อิจฉาตาร้อนมาคนเดียวไม่ได้คราวหน้านะคะขอมีพิธีกรชายมาด้วยอีกหนึ่งคนค่ะแต่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครนะคะต้องรอติดตามชมอาทิตย์หน้านะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมทางช่อง True4U ให้คุณมากกว่าความบันเทิงนะคะสำหรับวันนี้ค่ะโบพี่โด่งและพี่ออมต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ความหมายของคำว่ารักในความรู้สึกของผมนะครับ นั่นก็คือการดูแลเอาใจใส่ใครคนหนึ่งนะครับ แล้วรู้จักการเสียสละ รู้จักการให้ในสิ่งที่บางทีตัวเราอาจ จะไม่ได้อยากให้ แต่สิ่งเหล่านี้เราสามารถมอบให้กับคนที่เรา รักได้
ก็เหมือนที่พี่โด่งบอก คือบางครั้งมันอาจจะแบบรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเป็นคนอื่นนะเราทำให้ไม่ได้หรอก แต่แบบพอเป็นคนเนี้ย ทำได้ สบายมาก แล้วก็จะรู้สึกว่า ความพยายามไม่ใช่เรื่องยากเลย คือมันก็ทำได้ให้ได้